อยู่ในคลิปใช่ไหมก็ฝากคลิปมาฝากความคิดถึงมาฝากความยินดีมาอะไรอย่างนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยที่เป็นส่วนหนึ่งของวันหนูนะคะถึงจะ ถึงจะแบบว่าเป็นแบบเป็นก้าวเล็กๆของหนูอีกก้าวหนึ่งแต่ว่าหนูดีใจมากๆที่ทุกคนแบบเห็นความสำคัญในงานนี้ของหนูแล้วดีที่จะมาร่วมงานนี้ของหนูนะคะก็ขอบคุณที่สละเวลามามากๆเลยขอบคุณที่จัดงานให้ใหญ่มากๆเลยนะคะก็เป็นครั้งแรกด้วยใช่เพราะว่ารับปริญญาครั้งแรก <laughs> ใช่ขอบคุณมากๆเลยนะคะก็เห็นว่าเดินทางกันมาเหนื่อยต้องกลับวันนี้กันเลยหรือเปล่าคะวันนี้เลยเหรอสู้ๆนะก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะอย่าลืมกินข้าวด้วยกินข้าวเดี๋ยวหนูกินแทนให้นะคะสุขภาพกันด้วยนะคะอย่าให้ป่วยตอนนี้หนูก็ยังไม่หายเหมือนกันแต่ว่าหนูเห็นทุกคนสู้แล้วหนูก็จะสู้เหมือนกันนะคะดีคนนี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
อ่าขอขอ
ไว้เจอกันงานหน้าค่ะ
ขออภัยนะน้องลูกเกดจะสู้กับปูอ่าไข้หวัดแล้วนะฮะน้องลูกเกดยังต้องสู้กับไม้ด้วยนะ